ครับคนเมืองสาเกตสวัสดีครับ
ก็ลงบกม่วงเหลืออยู่ ร้อยสิบเอ็ด กินข้าวเหนียวบกม่วง <laughs> หลากนม เออคนก็เบิ่งโลกอะไรแต่ว่า สี่ร้อยเกือบห้าร้อย หาเลย นมแล้ว <laughs> ช่างหนักหรือสม ราคาใครดี หน้าตาดีด้วยเลย ดังกระโดง ปากกระจับ อยู่กับเขา อืม
ขอบคุณครับพี่น้องสิบท่านสิบคนหนึ่งการกดถูกใจที่เบิ่งอยู่ณตอนนี้ครับ คนเมืองสาเกต พาเบิ่งบขสครับ ผู้โดยสารขาลงกรุงเทพ ว่าสิบ่ปากบ่เว้าก็ย้านพี่น้องสงสัยว่าพาเบิ่งอิหยัง อดบ่ได้ <laughs> ครับขอบคุณครับพี่น้องทั้งสิบคนครับ ที่กำลังชมอยู่นะตอนนี้ครับ คนเมืองสาเกตพาเบิ่งบขสครับ การเดินทางของคนเมืองสาเกต Roi Et
เอาหยังลูก ฮะ บ่ เป็นแดง เอ แดงเขียววันเลิก
ครับขอบคุณครับ สวัสดีครับสิบหกท่านสิบหกคน ที่มาเยี่ยมชมคนเมืองสาเกต
ไปก็ไป
ยินดีต้อนรับสู่คนเด้อสวัสดีนกแก้ว สวัสดีป้าควร สวัสดีคุณโฮไมเฟนฮัลโหล ไปแล้วบ่ ไมเฟนข่อย ครับขอบคุณครับสิบสามคน ผู้โดยสารจักอยู่ไสดอกครับ จักแม่นสิมาหรือบ่มาครับ <laughs> นี่มันสิมีมาส่ำนี้ สงสัยแน่นอนครับเบิ่งไปเรื่อยๆครับ ท่านได้ฮอดเวลารถออกสองทุ่มครึ่งรถออกผมไล่ก่อนซื่อๆผมฟ้าวกว่าเพิ่น ผมฟ้าวนะ เห็นผู้นั้นไล่ทวนเทียนทวนเทียนผมก็เลยฟ้าวนำเพิ่น เห็นหมู่เขาเจ้าไล่ก็เลยอยากไล่นำหมู่ครับ บักกะแลงแจ้งเตือนมาทวนเทียนทวนเทียนเนาะ ได้เวลาไล่แล้วว่านำนำหมู่เลยแหล้ว
เออเสีย
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับยี่สิบเอ็ดท่านยี่สิบเอ็ดคนครับ เบิ่งใต้ตารางอาคารขายตั๋วรถทัวร์บขสจังหวัด Roi Et ครับ ฮอก็มีผู้โดยสารอยู่ สอง สี่หก แปด แปดคน <coughs> อยู่ในห้องรับรองเขาเจ้าสามคนครับ ครับขอบคุณครับเศร้าหกท่านครับ มาแล้วก็หาหม่องนั่งเด้อครับสาดบ่ต้องเอามาก็ได้เก้าอี้ว่างหลายอยู่ ยามเมียนสิลืมหันเอาสาดเมียนำ มีไผหมานบ่ แม่นหยังคือถามกันว่าจั่งซั้นมื้อนี้มันเป็นมื้อแจ้งเกิดเศรษฐีใหม่ซั้นบ่ คือถามกันว่ามื้อนี้มีไผหมานบ่ <laughs> โอ้ก็ควรฟ้าวตอบก่อนหมู่เลยบ่บ่ว่าซั่น <laughs> บ่ได้แจ้งเกิดเศรษฐีใหม่นำหมู่ดอกว่าติ วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกวันเกิดเศรษฐีใหม่คนไทย ประเทศอื่นเขาแจ้งเกิดวันใดบุเนาะซุมเศรษฐี เศรษฐีหน้าใหม่ แจ้งเกิดวันที่สิบหกกับวันที่หนึ่ง สิมีไผแหน่ได้เฮสิมีผู้ใดแหน่ได้โศกแล้ว เอ็ดเงียบจิ๊บเลยทำธุระยังบ่เสร็จบ่ ครับ สวัสดีครับสาววาริน <laughs> ว่ามันพากันซ้ำหนักฮอดมื้อรวยมันบ่รวย ขอบคุณครับ สวัสดีครับสิบหกท่านสิบหกคนครับ เฝ้าเว้ากันคุยกันครับหมู่เจ้าเศร้าหกคน หาผมเศร้าเร็ว ครับขอบคุณครับพี่น้องเศร้าหกคนที่มาเบิ่งอาคารขายตั๋วรถทัวร์บขสจังหวัด Roi Et หลายๆเด้อ ไปละหา ยายน้องไอรินสวัสดีครับ เอาเอาซ้ำมีหมู่หลายคุยกันหมู่เจ้า เศร้าเอ็ดคน ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สิบเจ็ดท่านสิบเจ็ดคนบอกให้คุยกันไปอาดลาดเหลือสิบเจ็ดบาทจากเศร้าเอ็ด หาไหนเนาะครับ
น้ำค่ะ
น้ำเอาเลยครับขวดละสิบบาทมีแต่ขวดแซ่บๆ สองขวดเศร้า
เอ้า โอ้บ่เห็นกาแฟ น้องเป่า อ้อ
ขอให้ข้างหนึ่งจะทาเขา น้ำใส่ชูรสติคือสิ คือสิแซ่บนัว ไว้น้ำข่อยเนาะ <laughs> โฆษณาขายเนาะส่วนเสียตัว แซ่บซุขวดเด้ล่ะ บ่เห็นผู้ใดจมให้น้ำจักคนเนาะ จมแต่กินข้าวนี่กินข้าวบ่แซ่บคน บ่เห็นไผจมว่าอุ้ยบ่แซ่บตายคักกินน้ำคาบนี้บ่เห็นไผว่าจักคนเนาะ กินแล้วเซยคือบ่มีหยังเกิดขึ้นต่อห่าลางคน มีแต่กินข้าวกินสามคาบจมสามคาบ บ่แซ่บบ่แซ่บบ่แซ่บ ครับขอบคุณครับสิบสองท่าน สิบเอ็ดท่าน สวัสดีครับ บ่ต้องฟ้าวก็ได้ดอก เหลืออยู่เจ็ดนาทีจั่งสิพอซาวนาที เราก็สิบสามนาทีครับ คุยกันใจเย็นๆก็ได้ <laughs> ก็ญ้อนเอื้อยสมเอิ้นว่าเจ้าผู้ชายขายน้ำ <laughs> สิบบาทครับ เอาหลอดบ่ ครับ ว่าสิแถมอยู่แหม เห็นบ่น้ำข่อยแซ่บบ่แซ่บมาซื้ออีกล่ะ ยังว่าบ่ได้จมจักคนเนาะเรื่องกินน้ำ น้ำผู้อื่นมาขายเขาเจ้าก็จับเข้าตารางตัวเนาะ หาได้เนาะครับ ไปก่อนเด้อครับครับป้าควรขอบคุณหลายๆครับ ไปโลดมาโลดล่ะ หมู่เขาเจ้าสิท่า ขอบคุณหลายๆครับป้าควร ที่แวะมายาม ที่มาเบิ่งคนเมืองสาเกตเดินทางครับ
สามบาท
ไผฟ้าวไปเลยเด้อครับซาวนาทีผมก็เซาดอกขอบคุณหลายๆครับ สิบหกแล้ว คุณตีสวัสดีครับขอบคุณครับ คุณสมศักดิ์สวัสดีครับครับ กินเบิดละบ่บักฮุง
คืออันนี้ภาษามันมัน
คันเที่ยวในมันปลูกตากแห้งก่อนเด้อครับในมันยังบ่เน่าคันปลูกสดๆเลยผมเคยเฮ็ดแล้วในมันเน่าครับ ผมเคยลองเบิ่งล่ะ สวัสดีครับทุกท่านจากคุณตีต้นน้ำ ผู้โดยสารอยู่บขสร้อยเอ็ดครับ เวลารถออกเที่ยวแรกทางบริษัทออกสองทุ่มครึ่ง ทางบริษัทเริ่มสตาร์ทออกสามทุ่ม ไปสิ้นสุดบริษัทสุดท้ายสี่ทุ่มครึ่งครับร้อยเอ็ด หาเอาหลายๆเร็วๆว่าอยากกินหยังที่ขนม เอาว่าจะเอาถุงให้มันยังใส่ได้หลาย มาเอาถุงใส่เร็วๆ ไปละ <laughs> คือบ่แอววะ
เอา
บักจังนึงบืนใส่กังจังกังจัง <laughs> ครับสวัสดีครับขอบคุณครับเจ็ดท่านเจ็ดคน สามการกดถือใจครับ ว่านในยอดชั่วโมงหน่อยก็มือก่อนครับ มือว่านนี่ ไล่มือว่านแจ้งผลมาแล้วได้ร้อย ได้อัน สิบ ได้สิบหกชั่วโมงมือก่อนได้ยี่สิบเอ็ดชั่วโมง เราก็ได้พันร้อยห้าชั่วโมง ผลงานทั้งเบิด ที่พี่น้องเขามารับชมครับ ขอแจ้งยอดให้ทราบ มื้ออื่นสิได้จักชั่วโมงบุญ ยอดตกหรือยอดงอกบุฮอดมื้ออื่น มันสิตก มันสิงอกหรือมันสิหดก็ นำมันไปนี่แหละเนาะครับมาล็อกปอกแป๊กมาล็อกปอกแป๊กไว้นี่ล่ะ นี่แม่กับลูกจูงกันมา เดี๋ยวเขาเจ้าสิหาว่าติดเด็กน้อย เลยหันกล้องมาหาผู้เฒ่าคือผมครับ เขาเจ้าจั่งสิบ่มีความตี คันซั้นเขาเจ้าสิตีว่าติดเด็กน้อย ครับ ซาวสองนาทีละคนเมืองสาเกตสิลาเด้บาดครับ ไล่หน้าพ้อกันใหม่เด้อครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับ ผู้โดยสารทันได้มาหรือสิมีส่ำนี้ก็บ่ทันได้ทราบได้ครับ เมื่อยนั่งท่า เขาเจ้ามาหลายอีกจั่งสิไลฟ์ให้เบิ่งใหม่อีก ครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาร่วมรับชมกับคนเมืองสาเกตทุกผู้ทุกคนเด้อครับ ครับคนเมืองสาเกตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ